สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นแล้วก็น่าสนใจเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการออกข่าวนะครับทางเกาหลีเกี่ยวกับเรื่องราวของแฟนคลับของวง bigbang นะครับผมหรือว่า V.I.P นั่นเองที่ได้มีการส่งรถนะครับไปประท้วงหน้าตึก yg Entertainment ซึ่งเป็นตึกต้นสังกัดของทาง bigbang นะครับเพื่อที่จะทำการเรียกร้องให้ bigbang เนี่ยคัมแบ็กด้วยสมาชิกครบ 4 คนนะครับโดยเหล่าแฟนคลับของ bigbang นะครับหรือชื่อด้อมของ bigbang ก็คือ V.I.P นะครับได้มีการแถลงการออกมานะครับพร้อมกับนำรถบรรทุกเนี่ยที่มีการติดป้ายประท้วงนะครับไปจอดไว้ตรงหน้าตึกของ yg Entertainment นะครับพร้อมกับเขียนคำประกาศว่า yg Entertainment ทำหน้าที่ในฐานะต้นสังกัดที่ดีมานานมากแล้วเราต้องการให้ค่ายเริ่มสนับสนุน bigbang ในสมาชิก 4 คนและก็เริ่มจัดการกับแฟนคลับจากข้อความที่เหล่าแฟนคลับของ bigbang นะครับได้มีการติดประท้วงเพื่อที่จะสื่อให้กับทาง YG เนี่ยได้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับวง bigbang เนี่ยถือว่าห่างหายจากการทำเพลงแล้วก็การคัมแบ็กเนี่ยไปยาวนานมากๆเลยนะครับเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็คิดถึงนะครับตัวศิลปินที่ชื่นชอบนะครับก็เลยอยากที่จะบอกให้ YG เนี่ยเริ่มเตรียมการสำหรับการคัมแบ็กของวง bigbang สักทีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับก็รอมานานมากๆแล้วหลังจากที่แต่ละคนเนี่ยก็เจอข่าวต่างๆนะครับและก็ยังไม่ได้มีการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการสักทีนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีข่าวเสียหายๆนะครับที่เป็นข่าวลือมากมายมากระทบกับเหล่าสมาชิกในวงนะครับแต่ว่าทางค่ายเนี่ยก็ไม่ได้มีการออกมา take action ไม่ได้มีการออกมาปกป้องหรือว่าไม่ได้มีการออกมาพูดถึงแถลงข่าวใดๆสำหรับข่าวลือต่างๆที่เกิดขึ้นกับ bigbang นะครับแฟนคลับของ bigbang เนี่ยก็เลยออกมานะครับประท้วงเพื่อที่จะเรียกร้องให้ YG นะครับ comeback bigbang สักทีแล้วก็เริ่มจัดการดำเนินการทางกฎหมายนะครับเกี่ยวกับข่าวลือแล้วก็ความคิดเห็นต่างๆที่มันเป็นความคิดเห็นด้านลบหรือว่าเป็นข่าวลือที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของสมาชิก bigbang นะครับนอกจากนั้นนะครับทางแฟนคลับเนี่ยก็ยังได้มีการเรียกร้องนะครับให้ YG เนี่ยยืนยันสักทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของซึงรีว่าซึงรีเนี่ยได้มีการออกจากวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ย bigbang นะครับจะมีเพียงสมาชิกเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นนะครับและก็ขอให้ทาง YG เนี่ยประกาศผ่านทาง SNS หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของ bigbang นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เหล่า V.I.P หรือว่าแฟนคลับของ bigbang นะครับได้มีการออกมาประท้วงนำรถไปจอดไว้ตรงหน้าตึกของ yg Entertainment นะครับเพื่อที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับวงของพวกเขานะครับให้กับศิลปินที่พวกเขาเนี่ยรักแล้วก็ชื่นชอบนะครับหลังจากที่ไม่ได้คัมแบ็กเนี่ยมานานมากๆรวมไปถึงมีเรื่องราวต่างๆข่าวลือต่างๆนะครับเข้ามาหา bigbang เรื่อยๆมีทั้งข่าวลือเสียหายๆนะครับแล้วก็เมื่อมีข่าวลือเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับก็จะมีคอมเมนต์ของชาวเน็ตต่างๆนานามากมายเลยนะครับที่โหมกระหน่ำเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์เสียหายๆคอมเมนต์ด้านลบวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะครับต่อตัวเหล่า member ทุกคนในวงเนี่ยก็กระทบต่อจิตใจกระทบต่อภาพลักษณ์ของ member ในวง BIGBANG กันมากๆนะครับเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็คงจะเห็นแล้วก็ทนไม่ได้นะครับที่เหล่าสมาชิก BIGBANG ที่พวกเขารักที่พวกเขาชื่นชอบเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้คัมแบ็กเพื่อมาเจอกับแฟนคลับเนี่ยนานมากๆเช่นกันนะครับด้วยความคิดถึงแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงของเหล่าแฟนคลับนะครับก็เลยเกิดเป็นการประท้วงแบบนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นข่าวทางเกาหลีอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับการประท้วงของเหล่า V.I.P หลังจากนี้นะครับทาง yg entertainment เนี่ยก็อาจจะมีการอัปเดตหรือว่ามีการเคลื่อนไหวมากขึ้นนะครับกับการประสานงานหรือว่าการทำงานกับ Big Bang นะครับยังไงเนี่ยก็มารอติดตาม ข่าวคราวหลังจากนี้กันนะครับว่าเมื่อแฟนคลับเนี่ยออกมาประท้วงขนาดนี้แล้วนะครับทาง yg Entertainment จะคงยังอยู่นิ่งอยู่เฉยอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับงานของเหล่า Big Bang บ้างนะครับก็ลองมาติดตามข่าวคราวหลังจากนี้กันนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้ามีข่าวคราวอะไรอัปเดตหรือว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของ Big Bang นะครับเราจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนฟังผ่านOMK Podcast ช่องนี้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาที่เราเนี่ยลงคลิปอะไรใหม่ๆนะครับและหลังจากนี้นะครับเราก็จะคอยติดตามเรื่องราวข่าวสารเหล่านี้ให้ทุกคนนะครับแล้วก็เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเข้าใจง่ายๆกันนะครับผ่านช่องOMK Podcast ยังไงนะครับใครที่เป็นแฟนคลับเป็น V.I.P หรือว่าเป็นแฟนคลับของเหล่า Big Bang นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับเกี่ยวกับการประท้วงของเหล่าแฟนคลับ Big Bang นะที่หน้าตึก YG นะครับก็มาแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับใครที่เป็น V.I.P แล้วก็อยากให้ Big Bang Comeback นะครับหรือว่าอยากให้ YG เนี่ยดูแลศิลปินดูแล Big Bang ยังไงนะครับก็ลองมาพูดคุยกันหรือว่าใครเนี่ยมีข้อมูลอะไรจะอยากเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับOMK Podcast จะนำเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงในเกาหลีมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันด้วยนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ